คุณผู้ชมครับวันนี้มีเหตุการณ์ทางการเมืองหลายเหตุการณ์และถือว่าเป็นการต่อสู้ชิงไหวชิงพริบกันน่าดูกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะได้มาอธิบายความ เชื่อมต่อแต่ละเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้เกิดความเข้าใจกันก่อนนะครับเราพูดถึงกลุ่มนักศึกษาตอนนี้ผุดกันออกมายิ่งกว่าดอกเห็ดนะครับอย่างวันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็สามจุดด้วยกันนะครับที่เรารับทราบกันดีก็คือทั้งที่แพร่ ทั้งที่มหาสารคามแล้วก็ที่จังหวัดชลบุรี หลังจากนี้ไล่เรียงตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์มีกำหนดการทุกวันเลยนะครับทั้งที่มอเกษตรทั้งที่สมุทรปราการ รู้สึกว่าอุดรสุรินทร์และอีกหลายจังหวัดก็จะติดตามมา นี่คือนักศึกษา นะครับและกลุ่มประชาชน ซึ่งมีข้อเรียกร้องไปถึงรัฐบาลนี่เหมือนกันนะฮะก็คือหยุดคุกคาม แก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ยุบสภาซึ่งเรื่องนี้ผมย้ำมาโดยตลอดนะครับว่ามันเป็นข้อเสนอก็จริงอยู่แต่ถ้าไปดูในพื้นที่การชุมนุมเนี่ย ถ้าใครได้มีโอกาสไปหรือแม้กระทั่งผมซึ่งเคยมีโอกาสไปแล้วก็ติดตามผ่านการลงพื้นที่ของทีมงานเนี่ยก็จะทราบกันร่วมกันนะครับว่าอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชุมนุมเนี่ยไปไกลกว่าข้อเสนอทั้งสามข้อ ส่วนจะไปไกลขนาดไหนจริงๆก็มีคนมาตักมาเตือนแล้วนะครับว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการคุกคามจาบจ้วงล่วงละเมิดนั่นคือ การเคลื่อนไหวของนักศึกษารายละเอียดวันนี้คงไม่ได้พูดนะครับไม่ได้พูดเพราะว่าจะเชื่อมต่อจิ๊กซอว์ต่างๆให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ ทีนี้ข้ามไปดูที่ศบค ศบคถูกจับตามองมากว่าพยายามที่จะเอาโควิดเนี่ยมาเป็นข้ออ้างเพื่อต่อพรกฉุกเฉิน แล้วก็นำมาใช้เป็นเหตุผลในการสกัดกั้นการชุมนุมหรือว่าดำเนินคดี ด้วยกฎหมายพิเศษอย่างพรกเนี่ยกับผู้ชุมนุมหรือไม่นะครับ วันนี้พลเอกสมศักดิ์รุ่งศรีตาเลขาสมช.ออกมาแถลงชัดเจนนะครับว่า หนึ่งก่อน จะมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ขยายพรกฉุกเฉินไปอีกเดือนหนึ่งนะครับ ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็นั่งอยู่ในที่ประชุมครม.ก็คงไม่มีเหตุผลเป็นอย่างอื่นนะครับก็เดือนสิงหาจะมีพรกนะครับแต่ได้เสนอที่ประชุมครม.เนี่ยให้ตัดมาตราที่เก้าของพรกฉุกเฉินออก มาตราที่เก้าเนี่ยเป็นคำสั่งห้ามชุมนุม มาตราที่เก้าเป็นคำสั่งห้ามชุมนุมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าตัดเงื่อนไขนี้ออกอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่สามารถเอามาอ้างได้ว่าเฮ้ยเอาพรกฉุกเฉินเนี่ยมาใช้เพื่อสกัดกั้นหรือว่าดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุม เพราะตัดออกแต่มันยังไม่จบเท่านั้นแหละครับคือตัดออกก็จริงนะตัดออกก็จริง ข้อที่หนึ่งก็ต้องดูว่าคอรอมอจะรับเงื่อนไขนี้หรือเปล่าแม้โอกาสในการรับเนี่ยสูงอยู่แล้ว แต่แม้ว่าจะไม่มีพรกฉุกเฉินก็ไม่ได้หมายความว่าการชุมนุมจะถูกกฎหมายนะ ต้องเอาให้ชัดคือคือไอ้ตรงนี้เนี่ยไปไปไปพูดในลักษณะที่ว่าอ๋อชุมนุมได้แล้วไม่มีพรกฉุกเฉิน อืมอืมอืม ใจเย็นๆกฎหมายตัวแรกที่ผู้ชุมนุมต้องเจอ ก็คือพรบการชุมนุมในที่สาธารณะ ยังไม่มีก็ต้องขออนุญาตไม่ขออนุญาตก็ผิดแล้วนะครับ นะคือตำรวจยังมีอำนาจอยู่เยอะเลยนะครับเพียงแต่ไม่มีพรกฉุกเฉินเขาก็ไปใช้กฎหมายตัวอื่นก็ได้อันนี้ก็ต้องว่ากันแบบตรงไปตรงมาพรบการชุมนุมในที่สาธารณะลงถนนก็พรบจราจร นะครับ หรือเราเริ่มเห็นแล้วที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว กรณีของการดัน ขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่ต่างๆอันนั้นก็ขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานเป็นกฎหมายอาญาชัดเจนอยู่แล้ว และในช่วงนี้มีโควิด ในที่ประชุมศบคก็พูดชัดว่าจะต้อง adapt เอาพรบควบคุมโรคระบาดมาใช้แทนพรกฉุกเฉิน ก็เอากฎหมายตัวนี้มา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 จัดการได้อีก เพราะบอกว่าในช่วงเวลาโรคระบาดห้ามมีการ อยู่กันเป็นหมู่คณะอยู่ใกล้ชิดกันผิดพรบควบคุมโรคระบาดเห็นไหม มันยังมีกฎหมายอีกหลายตัวที่สามารถเอามาใช้ดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมได้ แต่พอไม่มีพรกฉุกเฉินปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับว่าเอาไปใช้เป็นเป็นข้อต่อสู้กับข้อกล่าวหาของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับแต่มันยังไม่ได้จบเท่านั้นคือมันคือพูดง่ายๆไม่ได้หมายความว่าไม่มีพรกฉุกเฉินแล้วดำเนินคดีไม่ได้ เอาละแต่มันก็จะทำให้เจตนาในการใช้พรกฉุกเฉินเพื่อโควิดเนี่ยโดยไม่เพื่อการชุมนุมเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้น นะฮะมันชัดเจนมากขึ้นนี่คือศบคเห็นไหมชิงไหวชิงพริบกันผู้ชุมนุมมาแบบนี้ศบคควบคุมโควิดหลบมาแบบนี้แต่ผมให้ข้อมูลเพิ่มเข้าไปว่า มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะดำเนินคดีไม่ได้ นะครับอันนี้ก็อีกจุดหนึ่ง ทางการเมือง อีกสนามหนึ่งที่ไฟกันเนี่ยนะฮะก็คือ ในกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร เรื่องนี้ผมเปิดออกมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วล่ะตั้งแต่ที่นายกเนี่ยลงพื้นที่ระยองแล้วก็โดนสองหนุ่มนนท์กับไม้เนี่ยไปไล่ โดนไล่ตำรวจคุมตัวไปมีการแจ้งข้อกล่าวหาและก็แจ้งข้อกล่าวหาตามพรกฉุกเฉินด้วยนะ นะ วันต่อมานนท์กับไม้มาที่สภาไปยื่นเรื่องให้กับคุณรังสิมันต์โรมเป็นกรรมาธิการชุดนี้ แล้วก็มีคุณช่อเป็นที่ปรึกษา ถูกไหมครับผมก็บอกแล้วว่าไม่ง่ายล่ะ ไม่ง่ายล่ะมากรรมาธิการชุดนี้พูดไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเพราะคุณสิระไม่น่าจะยอม คุณสิระก็เป็นประธานอยู่ไงเมื่อก่อนในประธานเป็นคุณปิยบุตรคุณปิยบุตรพ้นสสก็พ้นไป คุณสิระตอนนั้นเป็นรองประธานก็ถูกการเสนอชื่อขึ้นมาเป็นประธานผมบอกว่าคุณสิระไม่น่าจะยอมนะครับ แล้ว วันนั้นเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมกับคุณช่อก็มาแถลงข่าว พูดในทำนองที่ว่าเดี๋ยวจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งก็เข้าใจเป็นอื่นไม่ได้ว่าคงเป็นตำรวจนั่นแหละว่าไปแจ้งข้อกล่าวหาสองหนุ่มคนนี้ได้ยังไงมาทำการชี้แจงในที่ประชุมคณะกรรมาธิการ ปรากฏว่าสัปดาห์ต่อมาคุณสิระออกมาแจ้งเลย นะครับว่าช่อทำเกินหน้าที่ ช่อไม่ได้เป็นกรรมาธิการสักหน่อยจะไปเชิญคนนั้นคนนี้มาได้อย่างไร พูดถึงขนาดที่ว่าจะปลดช่อเนี่ยออกจากที่ปรึกษากรรมาธิการ ก็เลยบอกให้ช่อเนี่ยมาเซ็นหนังสือลาออกเสียวันนี้ คุณช่อก็ไม่เซ็น เพราะคุณช่อบอกว่า ประธานไม่มีอำนาจมาปลดที่ปรึกษา การจะปลดที่ปรึกษาเนี่ยต้องขอมติจากที่ประชุมเท่านั้นคุณช่อก็ไม่ตกหลุมง่ายๆที่คุณสิระเนี่ยนะครับเล่นมุกว่ามาเซ็นซะ ดีกว่าให้ไล่คุณช่อบอกว่าเอ้ยไล่ไม่ได้และคุณช่อก็บอกว่าตนเองก็ไม่ได้เสียมารยาทอะไร วันนั้นที่รับเรื่องเนี่ยก็บอกแล้วว่าดำเนินการในฐานะที่ปรึกษา ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จนกระทั่งมาถึงวันนี้ คุณสิระก็เอาจริงแหละคุณสิระต้องแสดงบทบาทเพราะเราต้องพูดกันอย่างชัดเจนว่ากรณีของนนท์กับไม้มันก็เชื่อมต่อกับกลุ่มนักศึกษาที่ออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลอยู่ณขณะนี้ การปรากฏตัวที่ระยองมันก็เป็นกิมมิคหนึ่งที่ช่วยขยาย ให้อารมณ์และความรู้สึกร่วมทางการเมืองที่มีต่อ พลเอกประยุทธ์และเหตุการณ์ความผิดพลาดที่ระยองเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นมันเชื่อมต่อกันหมดถูกไหมครับมันก็เป็นมันมีกลิ่นการเมืองแน่นอนนะคุณสิระก็รู้อยู่นะครับว่าปกป้องพลเอกประยุทธ์ปกป้องพลเอกประวิตรนั่นนี่ปฏิเสธไม่ได้คุณสิระก็เปิดเผยตัวตนและก็อุดมการณ์ชัดเจนนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ในที่ประชุมกรรมาธิการเนี่ยคุณสิระก็ประกาศเลยนะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยนะจะรับเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยต้องผ่านความเห็นชอบของประธานก่อนเท่านั้น ผ่านการเห็นชอบของประธานก่อนเท่านั้น และคุณรังสิมันต์โรมก็ออกมาแถลงว่าผิดหวัง ที่คุณสิระทำแบบนี้ ผิดหวัง นะครับและบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นเรื่องที่เสียหาย ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องของสองหนุ่ม ก็ไม่สามารถเข้ามาสู่ที่ประชุม คณะกรรมาธิการได้ ก็ไม่สามารถเข้ามาได้ละ ก็ตัดบทไป ก็ถือว่าสิระทำสำเร็จ ในทางการเมืองเขาก็ต้องสู้เพื่อ อเจนดาของของฝ่ายตัวเอง จริงไม่จริง นะฮะ นี่มันคือสถานการณ์เห็นไหมครับมันมีการต่อสู้ทั้งข้างนอกก็จะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตามตรง ผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มีศบค พรมเป็นเมน สภาก็สู้กันอีกในชั้นกรรมาธิการเห็นไหมครับ และในสภาก็สู้ในชั้นสภาใหญ่อีกวันนี้ก็มีสสที่เสนอเข้าไป นะเสนอกระทู้สดเพื่อสอบถามความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกเกี่ยวกับ การชุมนุมของกลุ่มนักศึกษา เห็นไหมครับ และมีความต้องการจากหลายฝ่ายสสหลายคนนะครับอยากให้สภาเนี่ยเปิดเวทีรับฟัง ความคิดเห็นของกลุ่มผู้ชุมนุม ให้มากยิ่งขึ้น และจริงๆเนี่ยในสภาเนี่ยมันก็ไปสอดคล้องกับข้อเสนอของ นักศึกษาหนึ่งข้อก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะตอนนี้จริงๆแล้วเขาตั้งกันมานานแล้วนะคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนี้อยู่ในช่วงการ ศึกษาอยู่ว่าจะว่าจะแก้อะไรยังไงตรงไหนอะนะว่าจะจุดประเด็นอะไรขึ้นมาผมจำไม่ได้เวลาเนี่ยเขาให้ประมาณไม่หกสิบก็เก้าสิบวันประมาณนี้นี่น่าจะผ่านมาได้สักโอ้สักพักใหญ่แล้วพอดีมันติดโควิดไง เลยไม่ค่อยได้ทำงานกันช่วงนั้นก็เป็นอุปสรรคก็ไม่รู้ว่าจะต้องเลื่อนขยายไปถึงไหนนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอเราพูดถึงนักศึกษาเวลาพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ มันแปลกนะ อันนี้เขาฝากไปถึงน้องๆนะ คือน้องบอกว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่น้องไม่มีไอเดียมาเสนอด้วยคือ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 ปกติเวลา คือเรื่องของการเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมาทุกยุคทุกสมัย เวลาการเมืองออกมาชุมนุมนอกถนนเนี่ยนะครับ ข้อเรียกร้องก็มีไม่กี่อย่างส่วนใหญ่ก็ลาออกยุบสภาแก้รัฐธรรมนูญข้อเรียกร้องก็เป็นแบบนี้แต่ทุกครั้งเวลาออกมาชุมนุมเนี่ย เวลาเขาพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะบอกเลยนะว่าต้องแก้อันนี้เพราะอะไรแล้วจะแก้ไปเป็นแบบไหนยังไง คือมันต้องพูดให้ชัดเพราะนั้นเนี่ย วันนี้น้องๆก็ต้องเอาให้ชัดกันสักนิดหนึ่งไม่งั้นมันกลายเป็นวาทกรรมที่ ที่เออเราก็อยากฟังเด็กรุ่นใหม่ ว่าเขาเขาอยากแก้ตรงไหน เช่นเขาบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมาตรานี้เป็นอย่างนี้มีปัญหายังไงเขียนแบบไหนแล้วน้องๆอยากจะแก้ให้เป็นแบบไหนหนึ่งสองสามสี่ คือมันควรมีในเชิงเนื้อหาไม่งั้นมีแต่ความมัน นะเราก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาไม่งั้นมีแต่ความมัน ด่าประยุทธ์ด่าลุงป้อมด่าใครต่อใครนะครับเราอยากเห็นเนื้อหาเหมือนกันว่าเออเด็ก ถ้าถ้าถ้าพรรคก้าวก้าวไกลคณะก้าวหน้าบอกว่าไม่ได้ไปอยู่เบื้องหลังความคิดแค่เอาใจช่วยอะไรนู่นนั่นก็ว่าไปเนี่ย ก็ยิ่งดีเพราะเราจะได้เห็นความคิดของเด็ก ว่าเด็กเขาได้อ่านรัฐธรรมนูญแล้ว ใช่ไหม อ่านแล้ว ไอ้ตรงนี้ไม่ดียังไง ว่ามาบอกว่าสว มันควรมาจากการเลือกตั้งหรือยังไง แล้วต้องเป็นยังไงว่ามานะครับเราเราอยากเราอยากฟังอะไรแบบนี้นักศึกษา เพราะเขาคือกลุ่มปัญญาชน เป็นอนาคตของประเทศ ถูกไหมฮะคือยุบสภาเนี่ยไม่ต้องลงรายละเอียดเพราะยุบสภานี่ก็คือ บอกให้พลเอกประยุทธ์ยุบสภา โดยพูดถึงปัญหาความ ไม่ดีไม่งามต่างๆหยุดคุกคามมันก็พูดกันได้เพราะน้องๆก็มองว่า กรณีของการดำเนินคดีกับเขาอะ เขามองว่ามันเป็นการคุกคามออกหมายเรียกส่งตำรวจไปหาที่บ้านนู่นนี่นั่นเนี่ยอุ้มไปตรงนั้นอุ้มไปตรงนี้เนี่ยเขามองว่าเป็นการคุกคาม ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องดูท่าทีของตำรวจว่าจะเปลี่ยนไปไหม หลังจากที่ เลขาสมชบอกว่า ไม่เอามาตราเก้าของพรกฉุกเฉินละเห็นไหมฮะอันนี้แค่ข่าววันเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับมันมีการชิงไหวชิงพริบเนี่ย เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่สัปดาห์หน้าการชุมนุมของ แต่ผมบอกก่อนนะมาตราเก้าเนี่ยเขายังไม่ได้แก้นะเขาจะแก้เนี่ยต้องรอเข้าคอรมอก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะคือมัน วันนี้พลเอกสมศักดิ์บอกว่าชุมนุมได้ไม่ใช้มาตราเก้าของพรกฉุกเฉิน เป็นแค่ข้อเสนอ ต้องเข้าคอรมอก่อนนะครับ และนายกต้องมีประกาศนะครับ ประกาศพรกฉุกเฉินแก้ไขพรกฉุกเฉินฉบับเดิมออกมาเป็นทางการก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ว่าพอมาบอกวันนี้แล้วคิดว่าเอ้ยไม่มีพรกฉุกเฉินแล้ว แล้วโดนตำรวจจับมาเนี่ยมันจะยุ่ง นะเพราะนั้นเนี่ย คือมันต้องฉลาดชิงไหวชิงพริบเข้าใจสถานการณ์รายละเอียดทั้งกว้างทั้งลึกทั้ง อะไรต่างๆนานานะครับนี่คือสถานการณ์ทางการเมือง ที่ผมหยิบมานำเสนอส่วนการชุมนุมของนักศึกษาหลังจากนี้จะ เป็นยังไงต่อไปเข้าใจว่าปริมาณเนี่ย ในแต่ละจุดนะเพิ่มขึ้นแน่นอน การจัดงานในแต่ละพื้นที่เพิ่มขึ้นแน่นอนต้องดูว่าตำรวจหลังจากนี้จะจัดการยังไง เห็นว่าล่าสุดเนี่ยที่แพร่เนี่ยมีตำรวจไปเยี่ยมที่บ้านด้วยนะ รอดูแล้วกันนะครับ